วันนี้เข้าเวรนะครับหน่วยฝึกเด้อวันนี้จะพาทุกคนไปดูหน่วยฝึกนะครับหน่วยฝึกทหารใหม่ของหมู่เท่เดี๋ยวจะไปเบิ่งบรรยากาศกัน ว่าเขาเฮ็ดจังไดกันแน่
ไปกันเลย
มื้อนี้หมู่เท่สิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศหน่วยฝึกทหารใหม่ มีหลายคนบอกว่าอยากเห็นหมู่เท่ฝึกทหารใหม่ว่าหมู่เท่สิเป๊ะบ่ปกติเห็นแต่ลูกพ่อบ้านใจกล้าลูกพ่อบ้านย่านเมียฝึกทหารใหม่สิเป็นอยู่บ่ครับ
อะไรครับพี่ แบ่งเนี่ยพี่
มาฮอดหน่วยฝึกครูก็เริ่มทบทวนการฝึกแล้ว
พี่หมูนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศรวมแถวเช้าของน้องทหารใหม่เด้อครับรวมชี้แจงบอกว่ามื้อนี้สิฝึกอีหยังแน่แล้วก็ทบทวนการฝึกเล็กๆน้อยๆครับผม
ไป หน้า ยก
มื้อนี้มาเห็นงานแต่เช้าจนลืมเอานกหวีดมานำได้ยากหมู่แอมเอามาให้อีกครับ
ลืมนกหวีดครับ ขอบคุณครับอาวุธลับเลย
ก็ยังไม่วายที่จะมางานเช้าเหมือนเดิม
สุดยอดสุดยอดขอเที่ยงคือมากินผมเลยนะ
กินอะไร
กินอีหยังอะไรขอมันไก่ก็ได้ครับ
อะไรก็ได้นะถ้าซื้อมาต้องกินนะ
ขอมันไก่กับน้ำปั้นนะ โอเคไหม
โอเค
ตอนนี้ครูฝึกกำลังชี้แจงเรื่องที่สิฝึกมื้อนี้เด้อครับ
ครับตอนนี้เขากำลังที่ แสดงตัวอย่างให้เบิ่งอยู่ครับให้ทหารไม่เบิ่ง มาแทนเร็ววิ่ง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 
11:30 หมู่เท่กับเป่ารวมเพื่อที่สิรวมทหารไปกินข้าวเที่ยง ตอนนี้น้องทหารก็เริ่มมีความเป็นระเบียบแล้วเด้อครับ นี่ขนาดเขามาแค่อาทิตย์ที่2แค่นั้นเองยังเป๊ะขนาดนี้แสดงว่าครูฝึกเก่งแน่นี่ กินข้าวเรียบร้อยก็ได้เวลาไปฝึกต่อครับ
ขอบคุณครับโอ้ อย่างเนี้ยครับ
เปล่าน้ำโค้ก
โอ้ขาขนาดเนาะเมียที่ดีเมียไปเสือสีอีหลี
คือ
เมียหมูแอมนี่แหละเย็นเดี๋ยวสิได้กลับไปกินของน้ำอยู่เด้อ
โอเค
โอเคครับเห็นยังกินน้ำมือเลี้ยงนี่
ไม่เห็นแล้ว
โอเคครับ
จะกินอะไรทักไลน์มาบอก
ได้
บ๊ายบาย
กับข้าวเที่ยงมื้อนี้บ่ได้กลับไปกินน้ำหมู่แอมหมู่แอมเราก็เลยซื้อข้าวมันไก่มาให้กินครับเดี๋ยวต่อไปสิให้เบิ่งหมู่เทฝึกเด้อ
รอยเท้าทำ เดิน สั่งหน้าเดิน เดิน อย่าเร่งหลังอย่าเร่ง หันไปลอยเท้าทำ กับหลัง อัน เย่ทำดีครับ จะสั่งหน้าเดินนะจะสั่งหน้าเดิน เออ ต้น หน้า กระดาน มือหน้าขึ้น มือล็อกแขนล็อกแขน เอา พวกเรายังไม่เร่งอยู่ตอนนี้พวกเราเร่งอยู่เตะแบบเร็วไปเลยนะครับถ้าเราเตะเร็วแบบนี้มันไม่ได้เอาช้าๆจังหวะที่ครูทำให้เนี่ยเดี๋ยวครูจะอึบให้แล้วกันอึบเดินก่อนนะครับอึบเดินก่อน ฟังดีๆอึบเตะเท้าซ้ายก่อนนะครับ อึบ พันมือด้วย ไปเท้าขวานะครับ อึบ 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 เท้าอึบ เท้าแบบนี้แหละสั่งหน้าเดินต้องเร่ง เท้า เดิน เย่ หน้าตาม
เอาแค่นี้แหละเนาะครับผมเบิ่งพอหอมปากหอมคอได้เวลาเลิกงานกลับไปกินข้าวนำหมู่แอมแล้วครับ
เฮ้ยยังครับหมู่แอม
ผ้า
ซักผ้าเอง ว้าคือจังแท้นี่มีอะไรกินบ้างวันนี้ ฝึกไม่เมื่อยเนี่ยเดี๋ยวยังกินนะครับ
ซื้อ KFC มาให้กับเบอร์เกอร์
ฮะ
KFC กับเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
นานๆทีกิน
นะครับ
จะกินได้ไหม ตำเส้นพวง
ของโปรดของโปรด
ของโปรดหมูเท่
นี่นะ
เมื่อยมอปะเนี่ย
บ่เมื่อยครับคือเมื่อยอยู่บ่เฮ็ดกับข้าวคักขนาดได้มาฮอดเฮ็ดกับข้าวให้กิน เป็นงานกับเมื่อยเมื่อยบ่ครับ
เห็นหน้าเธอก็หายเหนื่อยแล้วล่ะ
หักเด้อหักเด้อก็บ่ได้ปากบ่สะอาด